เอาอีกแล้วปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งอาจจะต้องเตรียมตัวเพราะว่าดาวพระศุกร์ เป็นดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมืองเป็นดาวแห่งความสวยงามการเงินการทองนะหรือเรื่องเกี่ยวกับธนาคารของกินของใช้ของสวยงามเนี่ยนะจะโคจรวิปริตในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะและอยู่ไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคนที่เกิดราศีตุล สอง ชาวราศีพฤษภ และดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวการเงินของคนที่เกิดราศีเมษและชาวราศีกันย์นะและดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวการงานของคนที่เกิดราศีมังกรและราศีสิงห์ และดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวความรักของคนที่เกิดราศีเมษและราศีพิจิกฉะนั้น จะส่งผลทิศทางอย่างไรฉะนั้นปีหน้าอาจจะต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีนะเดี๋ยวเราดูกันก่อนนะคะว่าดาวพระศุกร์ซึ่งโคจรเสียเนี่ยตุลเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์มีปัญหานะคะตุลเพราะว่า ดาวโคจรอยู่ในมุมที่เป็นอริพฤษภยังไม่เท่าไหร่ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการเงินคนชาวราศีเมษมีเกณฑ์มีปัญหาละ ชาวราศีกันเนี่ยเป็นพินทุบาท จะมีเรื่องราวที่ส่งผลกระทบ ดาวศุกร์เป็นดาวการงานของชาวราศีมังกรไม่เสียนะไม่เสียเป็นชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงย้ายงานเปลี่ยนงานนะช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องงาน นะและต่อไปดาวศุกร์เป็นดาวความรักของคนราศีพิจิก นะไม่เสียนะแต่เป็นเอ่อเป็นดาวความรักของคนราเกิดราศีเมษฉะนั้นราศีเมษนะเตรียมตัวให้ดีนะอาจจะมีปัญหาฉะนั้นด้านการเงินด้วย ทีนี้ดาวพระศุกร์โคจร วิปริตส่งผลความเสียหาย มกรากุมภามีนาเมษาห้าพฤษภาประมาณสี่เดือน ฉะนั้นช่วงสี่เดือนนี้อาจจะต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีสำหรับดาวพระศุกร์ที่จะ โคจรวิปริตในช่วงของ ยี่สิบแปด มกราคมปีหน้าไปแล้วเดี๋ยวมาติดตามนะคลิปไว้จะมาทำคลิปให้รับชมรับฟังกันนะคะว่า เรื่องราวของดวงชะตาที่ดาวพระศุกร์ส่งผลกระทบเยอะที่สุด จะเป็นเรื่องราวอะไรและราศีใดที่อาจจะได้รับผลกระทบฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นบอกนะคะการที่พยากรณ์หรือมาบอกกล่าวให้ฟังเนี่ยเป็นดาวซึ่งโคจรนะ ภาคพยากรณ์จรเท่านั้นแต่ในพื้นดวงเดิมไม่สามารถที่จะบอกใครได้ว่า ในดวงชะตาคุณมีตัวเลขอะไรตั้งรับ ถ้าคุณมีเลขเสาอย่างเงี้ยก็ไม่ดี เพราะศุกร์กับเสาเป็นเส้นศัตรูหรือมีดาวราหูอย่างเงี้ยไม่ดีศุกร์ราหูจันทร์กับศุกร์รามักเขาคู่มันจะมีเรื่องความเสียหายความรักการโดนถูกหลอกมีปัญหาเรื่องงานมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเพราะดาวศุกร์จะไม่ถูกกับดาวมฤตยูนะหรือว่าดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระราหูฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะเพราะว่าไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าดวงชะตาของคนเมื่อผูกดวงออกมาแล้วมีตัวเลขประจำตัวของแต่ละคนไปอยู่ในมุมไหนนะทั้งนี้ทั้งนั้นจะพยากรณ์การใช้ ดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าว่าในเรื่องของปฏิทินโหราศาสตร์ไทยเป็นเรื่องราวการพยากรณ์ดวงชะตาติดตามที่คลิปนี้นะคะที่นี่เร็วๆนี้นะคะ